สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในท้ายบทที่ 26 ในพระวจนะของพระเจ้าบันทึกว่าเอซาวมีภรรยาตอนอายุ 40 ปี และภรรยาของเขาสร้างความขมขื่นให้อิสอัคและเรเบคานะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 27 ข้อ 1 ถึง 29 เมื่ออิสอัคชราและตามัว ท่านก็เรียกเอซาวบุตรคนโตของท่านมา และกล่าวแก่เขาว่า ลูกเอ๋ย เขาตอบว่า ลูกอยู่นี่ ท่านว่า นี่แน่ พ่อแก่แล้ว พ่อไม่รู้วันตายของพ่อ เจ้าจงเอาอาวุธของเจ้า คือแล่งธนูและคันธนูออกไปที่ท้องทุ่ง หาเนื้อมาให้พ่อ เตรียมอาหารอร่อยให้พ่ออย่างที่พ่อชอบนั้น และนำมาให้พ่อกิน เพื่อพ่อจะได้อวยพรแก่เจ้าก่อนพ่อตาย เมื่ออิสอัคพูดกับเอซาวบุตรชายนั้น นางเรเบคาแอบฟังอยู่ เมื่อเอซาวออกไปท้องทุ่งเพื่อหาเนื้อมา เรเบคาจึงพูดกับยาโคบบุตรของนางว่า แม่ได้ยินพ่อของเจ้าพูดกับเอซาวพี่ชายของเจ้าว่า จงนำเนื้อมาให้พ่อ และจัดอาหารอร่อยให้พ่อกิน และพ่อจะอวยพรเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ก่อนพ่อตาย เพราะฉะนั้น ลูกจงเชื่อฟังตามที่แม่สั่งเจ้า ไปที่ฝูงแพะแกะ นำลูกแพะดีๆ2ตัวมาให้แม่ แม่จะเอามันปรุงอาหารอร่อยให้พ่อเจ้า อย่างที่พ่อชอบ และเจ้าเองต้องนำไปให้พ่อเจ้ารับประทาน เพื่อว่าท่านจะอวยพรเจ้าก่อนท่านตาย ยาโคบพูดกับเรเบคามารดาของเขาว่า ดูสิ เอซาวพี่ของลูกเป็นคนมีขนดก แต่ลูกเป็นคนเกลี้ยงเกลา พ่อของลูกคงต้องคลำตัวลูก และเห็นว่าลูกหลอกท่าน แล้วนำการสาปแช่งมาเหนือลูก ไม่ใช่พร มารดาพูดกับเขาว่า ลูกเอ๋ย ขอให้คำสาปแช่งของเจ้าตกอยู่กับแม่เถิด เชื่อฟังแม่เท่านั้น ไปนำมาให้แม่เถิด เขาจึงไปนำมาให้มารดา มารดาของเขาก็ทำอาหารอร่อยอย่างที่บิดาเขาชอบนั้น แล้วเรเบคานำเสื้ออย่างดีที่สุดของเอซาวบุตรชายคนโตของนาง ซึ่งอยู่กับนางในเรือนมาสวมให้ยาโคบบุตรคนเล็กของนาง เอาหนังแพะหุ้มมือและคอที่เกลี้ยงเกลาของเขา แล้วนางก็มอบอาหารอร่อยและขนมปังที่นางทำให้ยาโคบบุตรชายของนางถือไป เขาจึงเข้าไปหาบิดาและพูดว่า พ่อ และท่านว่า พ่ออยู่นี่ ลูกเอ๋ย เจ้าคือใคร ยาโคบตอบบิดาของเขาว่า ลูกเป็นเอซาว บุตรหัวปีของพ่อ ลูกทำตามที่พ่อบอกลูกแล้ว เชิญลุกขึ้นนั่งรับประทานเนื้อที่ลูกหามาเถิด เพื่อพ่อจะได้อวยพรแก่ลูก แต่อิสอัคพูดกับบุตรชายของตนว่า ลูกเอ๋ย เจ้าทำอย่างไรจึงพบมันเร็วนัก เขาตอบว่า เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพ่อทรงนำมาให้ลูก และอิสอัคจึงพูดกับยาโคบว่า ลูกเอ๋ย มาใกล้ๆ พ่อจะได้คลำดูเจ้า เพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าเป็นเอซาว ลูกชายของพ่อแน่หรือไม่ ยาโคบจึงเข้าไปใกล้อิสอัคบิดา อิสอัคคลำตัวของเขาและพูดว่า เสียงก็เป็นเสียงของยาโคบ แต่มือเป็นของเอซาว ท่านก็จำเขาไม่ได้ เพราะมือของเขามีขนดก เหมือนมือเอซาวพี่ชายของเขา ท่านจึงอวยพรแก่เขา ท่านถามว่า เจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อจริงหรือ เขาตอบว่า ใช่ ท่านจึงว่า นำอาหารมาให้พ่อ พ่อจะได้กินเนื้อที่ลูกชายของพ่อหามา แล้วจะอวยพรเจ้า ยาโคบจึงนำมันมาให้ท่าน ท่านรับประทาน ยาโคบนำเหล้าองุ่นมาให้ท่าน และท่านก็ดื่ม และอิสอัคบิดาของเขาจึงพูดกับเขาว่า ลูกเอ๋ย เข้ามาใกล้และจูบพ่อ เขาจึงเข้ามาใกล้และจูบท่าน ท่านก็ดมกลิ่นที่เสื้อของเขา และอวยพรเขาว่า ดูสิ กลิ่นลูกชายข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงอวยพร ขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้า และประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งข้าวและเหล้าองุ่นใหม่มากมายแก่เจ้า ขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้เจ้า ขอให้ประชาชาติโน้มลงคำนับเจ้า ขอให้เป็นเจ้านายเหนือพี่น้อง และบุตรชายมารดาของเจ้าโน้มลงคำนับเจ้า ใครแช่งสาปเจ้า ก็ขอให้ผู้นั้นถูกแช่งสาป ใครอวยพรเจ้า ก็ขอให้ผู้นั้นรับพร พี่น้องครับ อิสอัคตั้งชื่อลูกตามลักษณะของเด็กที่ออกมานะครับ เขาตั้งชื่อลูกคนแรกว่าเอซาว เพราะเขามีขนดก ส่วนแฝดน้องนะครับ เนื่องจากเขาจับส้นเท้าพี่ออกมา จึงมีชื่อว่ายาโคบ ซึ่งมีความหมายว่าเขาหลอก วันนี้เราจะเห็นว่ายาโคบก็เป็นตามชื่อของเขานะครับ คือเขาหลอกพ่อ แต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเขาเอง เพราะเป็นความคิดของแม่นะครับ เรเบคาสนับสนุนยาโคบด้วยความรักลูกและอยากให้ลูกได้รับพร พี่น้องครับ แต่ในเรื่องนี้ยาโคบเองก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังและยอมที่จะไปหลอกพ่อนะครับ ในบทก่อนหน้านี้นะครับ ในบทที่ 26 มีบันทึกว่าอิสอัครักเอซาว เรเบคารักยาโคบ ความตั้งใจของอิสอัคคือให้พรแก่เอซาว แต่เรเบคาอยากให้พรนั้นมาถึงยาโคบนะครับ การหลอกลวงนั้นเริ่มต้นในความคิดของเรเบคา ซึ่งแยบยลมากๆนะครับ ทั้งขนแขนขนอก กลิ่นเสื้อผ้า แต่ก็ปลอมได้ไม่หมดนะครับ คือปลอมเสียงไม่ได้ ก็สร้างความไม่มั่นใจให้อิสอัค เขาก็ถามเช็คแล้วเช็คอีก แต่ยาโคบยืนยันว่าใช่เอซาว พรนั้นจึงตกมาถึงยาโคบนะครับ พี่น้องครับ แม้ว่าพระพรจะมาถึงยาโคบ แต่พวกเราต้องคิดไว้เสมอครับว่า ทุกอย่างที่เราทำจะมีผลตามมาเสมอ แต่ผลนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับยาโคบนะครับพรุ่งนี้เรามาดูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่เราได้อ่าน วันนี้เราได้เห็นว่าเนื่องจากมนุษย์ตกลงในความบาป ปัญหาความยุ่งเหยิงทุกอย่างจึงเกิดขึ้น ปัญหาในครอบครัวเกิดความลำเอียง แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะรู้ว่าพระองค์ทรงครอบครองในทุกเรื่องอยู่ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะตระหนักรู้ว่าทุกอย่างที่เราตัดสินใจ ทุกอย่างที่เราทำจะมีผลตามมาเสมอ แต่เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราและประทานการช่วยเหลือให้กับเรา คือพระเยซูคริสต์ที่จะทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ในพระองค์ในทุกครั้ง เพราะไม่มีอะไรแยกขาดเราจากความรักของพระเยซูได้ พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดเมตตาที่จะเตือนเราในทุกครั้งที่เราได้ทำผิดพลาดไปเพื่อจะกลับใจและเริ่มต้นกับพระองค์ ขอทรงโปรดนำเราในทุกย่างก้าวในชีวิต ที่จะเดินไปด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า ที่เราจะอยู่ในความจริงของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะ ผลจะเป็นอย่างไรให้เกิดขึ้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอความเมตตาจากพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ